เป็นลิ้นไก่ ใจ คิดอะไร
คุณตา กับอู้กำจามวนหูจ้อยว่ากะสาวลี พบรางบนบ้านครูบาวงศา ถ้าอายมีบุญ จะปลูกลำไยเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ตัวอายมันจนนั้นขาดคนเอ็นกู้ถ้าน้องเอ็นดูก็คงได้อยู่เมืองลี
เอาอกเอาใจกับเธอ มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า แววตามัน รู้ ว่าเธอคิดอะไร แววตา เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ใจ คิดอะไร
นะครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนายธนาทิพย์อุตมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้วนะครับได้มอบรางวัลน้ำใจนะครับให้กับนักแสดงในวันนี้ขอตัวแทนนักแสดงครับผม